ต่านผูส้สวดสเลยทั้งหลายจะบรรดาย,ย่าโยมพุทธบริษัทสำหรับวันนี้ก็ยังเป็นวันที่24่กรกฎาคมสองพยยี่สิบเเป็นวันบันทึกเสียงเสียงชุดนี้ทำเป็นหนังสือด้วยเทปชุดนี้เป็นชุดที่จบเล่มขององือเล่มหนึ่งจะได้ไม่โตนัก ตอนนี้ก็ขอพูดถึงการตายวาระที่สามวาระที่สามนี่ผมตายอายุเมื่ออายุยี่สิบเจ็ดปีโบทเป็นพระนานแล้วหลังจากการที่บทเป็นพระอยู่กรุงพ่พปานวัดบานองโคอําเภอเสนาจังหวัดพระนครเสียยุธยาตอนนั้นมีวันหนึ่งขณะที่ผมไปเรียนนักธรรมกลับมา ที่วัดปรากฏว่ามีรูปหล่อพระศรีอาริยเมตรยัยแห่ไปจากวัดไลที่จังหวัดลบบุรีเอาไปที่วัดวานองโคแล้วก็ตอนกลางคืนครึ่งคืนที่สองลพวพบเวลาตีสองลพบปานถ้าไปอยู่ที่หน้าพระศรีอานกับแต่เชิดซึ่งเป็นูศิษ์เป็นคนเมยุมากแล้ว แล้วก็ตาเชิดมาปลุกผมขณะที่มาปลุกผมนัะปลากรผมตื่นแล้วเพราะว่าหลังจากที่ผมบวชกระบว่ปานแล้วถึงเวลาตีสองทุกคืนผมก็ลุกขึ้นจเจริญกรรมฐา,านตามปกติของผม <c oughs> ตามแบบฉบับเพราะว่าการบวชเป็นการบวชเพื่อต้องการจะรู้จักสวรรค์นรกเป็นความจริง และก็ไปเที่ยวสวรรค์โลกให้ได้โดยการตั้งใจไว้อย่างนั้นแต่ก่อนจะบวชก็ไปหาไปพบพระที่มีความสําคัญหลายท่านที่สําคัญจ,จริงๆมีอยู่สิบองค์ท่าน,สนแสดงออกถึงความสามารถเจริญกรรมฐานผมจนผมมีความเลื่อมใสการท่านแสดงออกไม่ใช่นั่งหลับตาให้ดู ท่านพูดทุกอย่างที่ผมผ่านมาถูกหมดแต่ระองค์พูดเหมือนกันเหมือนก็ตายเห็นมาถึงแม้ว่าในขณะอดีตใกล้ปัจจุบันคือการที่จะเดินไปหาท่านเราพบอะไรบ้างบางครั้งก็พบสิ่งที่ประหลาดนั่นก็คือจะไปหาพระกับไปเจอสาวกลางทางสนิทก็เลยต้องไปพะวงอยู่กับ พระผู้หญิงประเภทนั้นครับก่อนเพราะเธอยิ้มแย้มแจ่มใสคุยสนุกสนานตั้งกำลังใจแล้วก็ไปหาพระไปถึงท่านก็บอกว่าเออก่อนจะมาหาฉันมาถึงก็ตามทางมาเจอขนมหวานเขาจะไ้่ชื่นใจไหมพอได้ฟังก็ชอบใจว่าเออพระนี่ท่านรู้จริงๆ แล้วต่อมาก็ได้คุยถามท่านคุยกันแล้วก็ถามท่านว่าไปเที่ยวสวรรค์นรกได้ไหมครับท่านบอกนะรกสวรรค์ไม่ใกล้และเกินนี่ความรู้ของพระจริงๆเนี่ยเขาไม่รู้แค่สวรรค์นรกนะเขารู้ถึงพรหมโลกเขารู้ถึงนิพพานว่าพระจริงๆที่ตั้งใจบวชทาเพื่ศาสนาต้องรู้อย่างนี้ทุกองโอ้โหท่านยืนยัน ถามว่าพระที่ไม่รู้อย่างนั้นมีไหมครับผมเจอมาหลายองค์ท่านบอกไม่รู้ท่านก็บอกว่ามีเ่าบอกว่าท่านพวกนั้นไม่ได้ตั้งใจบวชที่ความจริงจังความจริงว่าบวชมาตอนแรกอาจจะไม่มีศรั <c oughs> ทธาบวชมาด้วยประเพณีคือถึงว่าเพณีทั้งการจะบวชก็บวชบางคนเป็นฆราวาสลําบากยากแค้นเห็นพระมีความเป็นสุขก็บวชแต่ความจริงเป็นพระไม่มีความสุข จะต้องแสดงหาทุกข์ไวเป็นปกติพระต้องรู้จักทุกข์เมื่อท่านอธิบายฟ kind of ังผมไม่ขอพูดมากพูดมากเสดสุขเสดน้นี้ไม่พอก็เลยอยากจะบวชกับท่านอย่าจะไปเที่ยวนรกสวรรค์ทั้งสิบท่านบอกว่าฉันไม่สอนให้คุณและคุณไม่คู่ปรับกับฉันก็ถามท่านว่าคําว่าคู่ปรับหมายความว่ายังไง เพอคำว่าคู่ปรับต้องทำบุญร่วมกันมาแต่ช่คนก่อนจึงจะสอนกันได้ <c oughs> การสอนเบื้องต้นเป็นของลำบากต้องคู่ปรับถ้ามีความรู้มั่งแล้วฉันซ่อมให้ได้อะไรบกพร่องฉันสอนให้ได้มาขั้นสุดท้ายก็ถามว่าใครครับไอจิตศรัทธาอยากจะบวชพระอยากไปเที่ยวสวรรค์นรกมันมีม,นมันมันมีมาตงแต่คราวไปได้ตั้งแต่อายุเจ็ดปี มันก็กล้องอยู่เสมอว่าต้องลงนอยไปเที่ยวในเมืองรกไดตัวเองให้ได้ต้องขึ้นไปหาเทวด,ดาให้ได้ไปที่วีมายกงเทวด,ดาให้ได้เรืงความไม่ก้องอย่างนี้เธอก็เลยบอกว่าถ้าต้องการจะรู้จริงๆก็หลงพ่อปานว่าบานุโคที่แต่กุลว่าเธอมีความเคารพนับถือนั่นแหละเป็นเป็นคู่ปรับกับเธอ ถ้าเธอบวชกับท่านศึกษากับท่านไม่ช้าจะได้เพราะเคยรู้โถใจกันมารู้ด้านชีวิตจิตใจกันมาเดิมหลังจากทั้นมาเมื่อมาพบพระปานก็บ,บวชเรื่องรายละเอียดอยู่ในบวชพระปานแล้วนะถ้าต้องการจะรู้รายละเอียดให้ไปอ่านที่นั่นเมื่อบวชแล้วหลังจากนั้นเมื่อมาพบพระปานท่านทหาประเชิดมาตามเวลาตีสองเสร็จ ขึ้นมาผมก็ตื่นแล้วเตรียมตัวจะเจริญพระกรรมฐา,านเส <c oughs> ียงคนเดินมาหน้าประตูก็แย้มประตูไปดูกำลังคลองสังขติเรียบร้อยกำลังจะนั่งเห็นได้เช่วยเขา้าต้าเชิดก็ยกมือไหว้บอกท่านครับท่านใหญ่เราว่าป่านี้เขาเรียกท่านใหญ่ท่านใหญ่นิมนต์ให้ไปหาที่ข้างหน้าพระสิอาดิยมไปไตรกลางสลาย พอฟังว่าเป็นคําสั่งพ่อปานผมก็ไม่ถามต่อไปคําสั่งต้องเป็นคําสั่งครูบาอาจารย์ต้องหวังดีเสมอไปหาท่านไปกราบกราบท่านบอกกราบพระศรีอานซะเวลากราบลงไปนึกถึงพระศรีอาริยะไม่ไกลกราบครั้งแรกนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนกราบครั้งสองนึกถึงพระศรีอาริยะไม่ไกล กลับครั้งที่สามนึกถึงพันดาพภาสาวูทันหลายที่เป็นประานเวลาที่ผมกลับไปใจผมนึกผมก็เห็นภาพเพราะว่าการเห็นพระพุทธรูปในอกเป็นรบจำนึกถึงภาพอะไรขึ้นมาก็พบภาพทันทีโดยเฉพาะพระองค์สมเด็จพระจินสีเวลาที่ผมกราบพระพุทธรูปความจริงผมไม่เห็นพรพุทธรูองค์นั้นหรอก ผมเห็นพระพุทธเจ้าหลังจากก่อนที่ผมจะตายครั้งแรกเวลานี้ก็ติดตาจิตใจปกติไปไหนผมก็เห็นผมเลยเป็นปกติตั้งแต่เวลานั้นเป้นมาและเห็นได้ชัดเจนแจ่มใสเวลานี้สวยกว่านั้นแพรวๆเป็นรัยพเ่อผมกราบเสร็จรู้ว่าไปก็บอกว่าเธอจงปรารถนาพุทธภูมิอย่างฉัน ผมประกาบเรียน้วบอกว่าคนอย่างผมปรารถนาพุทธภูมิไม่ได้ครับว่านนาบรารมีวัฒนนาบารมีก็ดีความดีก็ดีไม่พร้อมที่จะเป็นพระโพธิสัตว์และก็ไม่พร้อมที่จะเป็นพระพุทธเจา้ารู้ว่าปานจะบอกเธอรู้อะไรก็รู้ได้ทําไมไม่รู้อดีตอดีที่ผ่านมานะเธอปรารถนาพุทธภูมิมนนานแล้ว วลานี้มันก็เป็นเวลาใกล้ใกล้จะบรรลุอภิเษกใกล้จะเต็มไม่ใช่ใกล้บรรลุอภิเษกสมาธิปฏิญาณใกล้จะเต็มท้อคนปรับสมาธนาพระปฏิญาณต่อเมื่อท่านว่าอย่างนั้นผมก,ก็ยอมรับท่านบอกให้ปริญาณตนปรารถนาพุทธภูมิผมก,ก็ว่าเพราะว่าแล้วไอ้เสียงมันเบาไปหน่อยท่านบอกไม้เอาว่าอย่างฉันให้ชัดเจนแจ่มใสแบบนี้ท่านก็นํา น,นํานบผมก็ว่าด้วยความจริงใจหลังจากนั้นท่านบอกอธิษฐานถ้าอธิษฐานก่อนพระท่าข้าพระพุทธเจ้าจะได้มรรลุอวิเศษสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระพุทธเจ้ามาอดีตการแล้วขอยกพระสีอานิค้นแล้วก็ท,กวออกวกท่านกกราบตั้งคุกเข่าเอาสองมือเข้าประคองแท่นพระ แล้วก็ขึ้นพรสีอานเขายกตั้งเจ็ดคนแล้วไปครคนะไปคนหลังหลังไม่ยืดนะหลังงองๆท่าได้คอสองมือยกขึ้นแบบเบาๆมันก็ผ่านเบาๆแล้วถ้าก็วางถ้าขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็วาง่าบนบอกว่าคุณยกบังผมก็ยกบังนะที่ทำแบบท่านที่ตามช้างช้างที่ก้อนใหญ่ผมขี่ไม่ออกเลย เอามือพอก็หยาบเข้ามือลูกพระไม่เยยืนท่านบอกว่าเธอวาสนาบารมียังอ่อนลุกขึ้นสองมือจับแท่นพระยกขึ้นเท่านั้นละครับยกขึ้นเร็วหรือเบาอยู่ขึ้นขึ้นลงลงแบบนะักกีฬาสองสามครั้งแล้วก็วางวางแล้วก็กลับท่านบอกว่าเธอปรารถนาพุทธภูมิได้เธอต้องเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ท่านว่าแน่ผาก,ก็แน,น่กับท่านแต่ใจมันก็ไม่แน่หลังจากนั้นท่านอธิษฐานว่าชีวิตของเธอจะอยู่ไปสก,กิปีอายุเท่าไรจึงจะตายเพราะว่าถ้าอยายุเท่าไรตายให้ยกขึ้นถ้ายังไม่ตายยกขึ้นก็ไล่ไปไล่ไปไล่ไปพออายุยี่สิบเจ็ดยกขึ้นเบาเบงเหม่นก่อนวางแล้วก็กราบพระ ท่านบอกอายุยี่เจ็ดมรายุเธอถ้าความจริงท่านรู้หาว่าท่านจะบอกเฉยๆนี่เราคงจะไม่เชื่อจริงทดลองยกพระสิอ่านดูลุ <c oughs> งพ่อปานเนี่ยผมชื่อว่าธนูเนะ่เเอาวันเวลาตายของท่านท่านบอกลงหน้าสามปี <c oughs> ไปสามปีข้างหน้าวันขึ้นเท่านั้นแรมเท่านั้นเวลาเท่านั้นฉันจะตาย แล้วก็ท่านตายตรงเป้งเวลาจะตายจริงๆก็ไม่ได้ป่วยไข้มาสบายนอนคลอกอกก่อนหน้านั้นตอนเช้าเถอะพูดเจ้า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 แต่ประกาศว่าหลังจากเที่ยงวันแล้วฉันจะไม่พูดกับใครใครมีธุระอะไรพูดกับฉันได้ก่อนเที่ยงก็รวมความว่าท่านก็เป็นตามนั้นหลังจะเที่ยงทะไม่พูดเลย ถึงเวลาดเนกา,กาตีเปล่งวาระแรกหกโมงเย็น <c oughs> ท่านลืมตาแพบหลับตาแผลบไปเลยชีพจรดับพร้อมกันเรื่องของท่านท่านทราบได้ทําไมเรื่องของผมจะทราบไม่ได้เพราะตาโปกตีแล้วเรื่องของตัวทราบยากเรื่องของอื่นทราบง่ายหลังจากนั้นมาเมื่อพ่อปานบรรณาภาพแล้วพขอกอโทษ หลวงปปานก็บอกว่าต่ออายุเสียเธอยังไม่ควรจะตายาอายุยี่สิบเจ็ดปีผมก็นึกในใจว่าถ้าผมตายอายุยี่สิบเจ็ดปีผมก็เป็นพรหมเพราะเวลาที่ผมจะเรียนกรรมฐานผมไปพรหมเสมอผมขึ้นไปข้างแรกพรหมขึ้นไปบรรดาพวกพรหมก็ว่างเงียบเขาจริงวันนั้นไม่เงียบหลากเจ้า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 เพื่อนเก่ามาแล้วเพื่อนเก่ามาแล้ว,ว,วดีอกดีใจ ถ้าต่างคนต่างก็บอกว่าเพื่อนเก่าลงไปไม่ทันหมดอายุพรม <c oughs> ตั้งใจจะไป,ปบำเพ็ญบารมีกลับตายเขามนี่ไปอยู่สูงกว่าเดิม <c oughs> ผมเข้าใจว่าจากพรหมชั้นทีน่เก่าอาจจะไปพรหมชัน้นที่สิบที่เอ็ดก็ตามเรื่อง <c oughs> ผมไม่เคยนึกว่าไอ้เรื่องนี้พรหมีพานเนี่ยเขจะไปไหนผมเข้าใจว่าผมเป็นพรหมชั้นนี้ เมื่อตายแล้วอาจจะไปพรมชั้นโน้นที่สูงกว่าพรมนี่เป็นชั้นจริงๆความรู้สึกมีเท่านั้นออนนี้เวลาเจริญกรรมฐา,านผมก็มั่นใจผมคิดเลยว่าตายคราวนี้ผมจะไปเป็นพรมผมก็ไปชั้นพรมชั้นพรมทุกๆท,ท,ท,ทุกวันเวลาที่ไปถึงนั้นวิมานก็มีวิมานว่างไม่มีใครผพมรไม่มีนางฟ้าเป็นบริวาร ถ้ามีนางฟ้าบริวารชาญแตกแม่ขึ้นไปวิมานเงียบไม่มีใครเลยผมก็ไปนั่งหล่นนอนเล่นผุมสบสบายสบายดีเมื่อดีตอโลุคำ่ำท่องหนังเสือทบทวนความรู้เสร็จประมาณสี่ทุ่มผมก็ไหวพระเสร็จสมาทานเสร็จผมก็กลับมานอนเวลานอนผมก็รวบรวมใจพุ่งพระไปวิมานของผมผมก็เป็นผมเหมือนกัน ผมก็นอนแข็งที่นั่นปลอนร่างกายมันนอนตามสบายข้างล่างถึงเวลาใกล้ตีสองอีกห้านาทีผมก็หลงผมทําอย่างนี้เกือบทุกวันคนจะมีความมั่นใจว่าผมตายเมื่อไรคุณจะไปเป็นผมเมื่อนั้นแต่ว่าหลังจากนั้นมาเมื่อพวันทบายต่ออายุผมก็ไม่อยากจะต่อ ท่านบอกไปต่อไม่อยากเอาปลามาหนึ่งตัวปล่อยปลาหนึ่งตัวได้หนึ่งปีผมก็เฉยต่อมาวันหนึ่งท่านซื้อปลามากระมังใหญ่ไม่รู้กี่ตัวตัวเล็กบางแหละมันก็ย่ากระมังใหญ่มากแล้วให้พระไวตามผมเมื่อเวตามไม่ดิงดำมาทีพะเวตาม,มันาแล้วท่านก็บอกว่าเอาคุณช่วยปลาไปปล่อยดีนะ ผมก็นําปลาไปปล่อยผมแล้วก็ปล่อยแทนท่านพอกลับมาล้งบบางกำบมังมากระมับบงมาวางที่เดิมก็ไปกราบท่านท่าะว่าเป็นน้าแก่ต่ออยู่แล้ว <c oughs> ปลาทั้งหมดฉันซื้อให้แก่แกอยุยี่เจ็ดต้องไม่ตายผมก็ไม่ได้ว่าอะไร <c oughs> ตายหรือไม่ตายผมก็ไม่ว่าเพราว่าตัดสินใจเผื่อว่ามันจะตายผมก็เร่งรัด กำลังใจผมเรื่อยๆแต่การเรื่งรัดผมไม่นั่งไปนั่งหลับตาปีนั่งภาวนาที่ไหนหรอกเวลาจะไปไหนนั่งที่ไหนถ้าไม่มีเพื่อนคุยผมก็เห็นพระผลตลอดเวลาเวลาจะดูสื่อผมก็เห็นพระก่อนเห็นพระแล้วผมขออนคอยจาสือได้แม่นๆง่ายๆและมีความเข้าใจตลอดเวลาก็รู้สึกมีประโยชน์ ตำราบาลีคือก็ว่ายากยากแต่ผมเรียนเขาไม่หมักแต่นิดหน่อยอย่างอะไรสังขยาก,ก็ดีอังขยายก,ก็ดีพวกนี้เขาว่ายากผมไม่มีความรู้สึกว่ายากเลยดูตำราแล้วเข้าใจต่อมาเมื่ออายุได้เจ็ดยี่สิบเจ็ดปีตอนนั้นอยู่วัดประยุรวงศาวาสเข้าไปเรียนบาลีอยู่ในกรุงเทพตอนนั้นเป็นบาลีแล้วอายุยี่เจ็ดนี่ 7, เป็นบาลีแล้ว ก็มีพระท่านธรรมยาขนาดหนึ่ง <c oughs> ทุก <c oughs> องค์ฉันและรูกสิวสบายผมก็อยากจะมีกำลังร่างกายปล่งตรงเขาบ้างแล้วเป็นนักเทศแล้วด้วยก็ขอท่านฉันพอฉันไปไประเดี๋ยวเดียวท้องถ่ายสามครั้งหมดแรงคราวนี้ตามเริ่มสั้นมาทีหน่อยนะใช้ตาที่มองไกลๆมันเห็นสั้นกัมาสั้นกัมาสั้นขั้นมา จนทั้งพระกับเนนนั่งกังข้างสองสามองค์ไม่เห็นพอไปเห็นก็หมดความรู้สึกภายนอกข้างนอกใครจะไปใครจะมาก็ไม่เห็นหมดเขาพูดกันผมก็ไม่ได้ยินหมดแต่ความรู้สึกในขนาดนั้น <c oughs> มันเป็นความรู้สึกแตกต่างกับที่ตายมาแล้วคือมันยังไม่ตายจริง อย่างที่ชาวบ,บ้านเขาเรียกว่าสลบแต่ความจริงสลบมันไม่มีความรู้สึกนั่นก็มาจะสลบคงเข้าใจว่ากาลังเขาจิตเป็นชานมากกว่าหากว่าถ้าจะถามว่าเป็นชานด้วยอาการยังไงนั่งเปลองแลวเปล่าเลยตอนนี้เป็นการศึกษาน่าจะศึกษามีความเข้าใจไว้นะผมไม่ใช่ผู้วิเศษแต่ผมเอาจากจริยาที่ผมประสบมาเอง มาเล่าโู่พวกคุณฟังนั่นคือว่าเวลาที่ผมป่วยก็ปกติผมจับเห็นภาพพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาคือพระพุทธรูปทองคําที่ผมชอบแล้วภาพพระพุทธเจ้าที่จะแสดงพระองค์ให้ปรากฏหลังจากการบวชวันที่สองเพื่อปรากฏชัดแล้วว่าหลังจากที่ตายครั้งที่สองก็ได้ภาพนั้น,น,นเหมือนกัน แต่รีลาการนั่งต่างกันแต่เหมือนกันจริงๆสวยมากมันจับจิตจับใจเพราผมชอบสวยๆเวลาเป็นหนุ่มๆจะเป็นครวาัตผมก็อชอบสวยๆเหมือนกันใครสวยผมก็อชอบแต่ตอนเป็นพระมานีผมชอ,ชอบพระพทธเจ้าสวยๆวางสาวๆส,ว,สวยเคือไปยุ่งกับแกคงสู้แกไม่ได้ ผมเลิกสู้ตั้งใจไม่สู้ตั้งแต่บทวันแรกก็เลยไม่คิดจะสู้ต่อไปก็เื่งความวาผมก็ชอบสวยๆเห็นท่านสวยๆภาพสวยมันชอบเห็นท่านทุกวันทุกเวลาเดินพิจารณาบเขาเห็นพราตลอดนั่งอยู่ไม่มีใครโกนเห็นตลอดเวลาดูวสวยเห็นท่านอยู่บนหัวผมเลยผมให้ท่านเอานึกว่าท่านอยู่บนหัวผมจิตใจใสสว่างจำอะไรได้ดี เวลาป่วยไข้ไม่สบายเพราะนั้นม่ท้องถ่ายเครื่องแหลบของคนนึกป่ใจว่าการอย่างนี้มาอีกแล้วเราสู้ท้่ว่าเราสู้ก็เลยจับอารมณ์เบาๆผมไม่ทําอะไรหนักผมก็ภาวนาพุทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกน้กว่าทโธใจก็จับพระรูปพระชมก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เคยเห็นชัดมาก และพระโอษฐ์ส่งแย้มประโอษฐ์ไม่เคยพูดต่อมาความรู้สึกภายนอกหมดอารมณ์ภายนอกดับร่างกายไม่รู้สึกตาไม่ได้ยิไม่เห็นหูไม่ได้ยินแต่มีความรู้สึกกันตัวเองว่าตัวเองอยู่ในร่างกายสภาพของตัวเองเป็นพรหมสชัดเจนมากสวยงามกว่าเก่ามาก แต่ว่าไม่ยังไม่ไปไหนตัดสินใจมีความรู้สึกว่าเราควรจะอยู่แล้วเราควรจะไปอันนี้เป็นเครื่องเตือนใจบรรดาเพื่อนเป็นสาสมณีนละบรรดาญาโยมพุทธบริษัทว่าลักษณะของกายเข้าฌานตายเนะี่ยที่แรกเพราะว่าคนเข้าฌานตายต้องลุกขึ้นมานั่งฆาตมัดชักปุบคำแล้วภาวนาตัวตรงความจริงไม่ใช่อย่างนั้น คํไว่้ชายคืออารมณ์ชิงเขาสมาธิอารมณ์ที่เป็นมหากุศลเวลานั้นผมนึกเบาๆนะผมไม่ทำเครียดไม่ใช่มีรมตึงเป่งอาการตึงเป่งนี่ผมก็ไม่ชอบว่าตึงที่ไรมันไปไม่ได้สักทีต้องใช้รมเบาๆอยากจะไปไหนก็ไปได้นี่พอหาใจเบาๆสบายๆนึกประจิตเป็นสุขเห็นภาพระก็สบาย พอหมดความรู้สึกภายนอกก็มีความรู้สึกว่าร่างกายเห็นชัดเห็นร่างกายเดิมเนี่ยเหมือนกับถ้ำใหญ่มากเรียกว่าถ้ายืนต่อตัวสองสามคนไม่เห็นไม่ไม่ไปถึงแล้วก็นึกในใจว่าเราจะอยู่ดีหรือไปดีก็ <c oughs> คิดอีกทีว่าถ้าอยู่ดีกว่าเก่าเราจะอยู่ถ้าอยู่แล้วไม่ดีกว่าเดิมเราจะไม่อยู่เสียเวลาปเปล่า ก็ตัดสินใจไม่ได้หลังจากนั้นก็นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมุทิเจ้าอธิษฐานว่าข้าพระเจ้าควรจะอยู่หรือควรจะไปไปไหนไปพรมมิมานเห็นชัดแล้วก็บนอากาศเต็มเพื่อแพวิราปริยับเทวดากับพรมพริยั์เต็มไปหมดสดชื่นเหลือเกินแต่ว่าทุกท่านไม่มีใครกว่ากวยเรียก เปลี่ยนว่ายิ้มไข้คนให้ดีก่อนไข้คนให้ดีก่อนถ้าสาม,มัคคีพรหมมายิงขนาบอกจงไข้คนให้ดีจะไปหรืออยู่ไข้คนให้ดีผมก็เลยนึกในใจนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าถ้าหากว่าคนอยู่หรือคนไปถ้าคนจะอยู่ค่อมมีฉับปนนาสีรัศมีอุปการพุ่งมาเปไป,ไปดานถ้าหากไม่ยังไม่คนอยู่คนจะไปคอยเห็นว่าไม่เห็นอะไรปรากฏเลย พออธิษฐานเสร็จก็มีรัศมีอรรการพุ่งมาเป็นแสงรุง่งเป็นเป็นดานแผยอยุดพักหนึ่งหายไปคุคิดว่าท่านบอกว่าคนอยู่แล้วตัดสินใจใหม่ว่าถ้าอยู่ดีกว่าเดิมเขามีรัศมีพุ่งมาใหม่จะเป็นทักษิณาวัตรถ้าหากว่าอยู่จะไม่ดีกว่าเดิมจะให้รัศมีพุ่งมาอีกเลยก็ปรากฏรัศมีพุ่งมาใหม่เป็นทักษิณาวัตร บริสุทุดงามมากครู่หนึ่งก็หายไปก็คิดว่าไทย,ยงั้นต้องอยู่เวลานั้นก็ปลายกรอบมีเทวดาท่านหนึ่งคือพระอินทร์ตอนนั้นท่านแต่งตัวโชุดสีขาวพู้หญิงขาวหมด <c oughs> หนึ่งผ้าธรรมดาธรรมดาเป็นผ้าพื้นไม่ผ้าสบายเฉียงก็สีขาวท่านก็มามียาก,ก้อนหนึ่งเมอนก้อนดินเพราะว่าคุณฉันยาก้อนนี้เสีย ในการที่คุณรับเทศไว้ทีวจังหวัดสมุทรสงครามวันมะรืนนี้ไม่ต้องการไม่ต้องให้ใครไปแทนคุณไปเองได้ร่างกายอยงปกติรับยาเข้ามาฉันรถเหมือนดินหลังจากนั้นก็มีความรู้สึกตัวเต่งขึ้น <c oughs> ต่เวลาประเดี๋ยวเดียวตามความรู้สึกแต่ว่าเพื่อนพระบอกว่าเวลาสิ้นไปแปดชั่วโมงเสร็ ดีว่าสมเด็จพุทธา,าจารย์ว่านงท่านเป็นพระที่ควรไหว้อย่างยิ่งเป็นพระที่มีอารมณ์บริสุทธิ์มากแต่เยอบจะบริสุทธิ์ขนาดไหนนะผมไม่ทราบอย่าถามผมนะผมรู้ของผมคนเดียวก็พอว่าวันนี้ผมไหว้หมดตัวไม่ใช่ว่าจะพรามือเรพราะหน้าผากของผม ท่านยับยังห้ามไม่คนอื่นมายุ่งกับร่างกายของผมนั่นดีไม่ดีเขายกขึ้นเชิญตะกอนไปแล้วผมไม่มีสตงังผมเป็นนักเทศแต่ผมมีสตางติดกระเป๋าไม่ถึงสิบบาทตลอเวลาผมเลี้ยงพระเลี้ยงนินหมดก็รวมความว่าผมก็รอดตายมาได้เวลานีีทร่กกับเป็นการประลองความตายการตายคราวนี้มีประโยชน์ มโยโสที่มีการเข้าใจว่าการเข้าฌานตายเป็นยังไงเน,นเมื่อไปดูรลงพปานที่จะตายเข้าฌานตายเท้ไม่รุกนั่งเพื่อน,นอนธรรมดาธรรมดาอารมณ์ปกติเห็นหายใจปกติไม่มีอาการเครียดเพึ่งปัง้งทำท่า,ทามันจะเดินสมถะภาวนาหรือวิบันาภาวนาเป็นฌานดิง่งไม่ใช่อย่างนั้น และผมเวลานั้นไม่ใช่จะเรียนแบบพระพุทธาลเวลาว่าป่วยไข้ไมส่สบายผมเกิดความไม่แน่ใจว่าชีวิตผมจะอยู่หรือไม่อยู่เอ้ผมคิดเสมอนะครับเวลานี้ยัยงป่วยเวลาที่พูดผมก็มีความรู้สึกอย่างนั้นที่พูดเวลานี้ก็มีความห่วงว่าผมป่วยเป็นปกติเดินก็ส่วนหน้าส่วนหลังหน้าก็หมดงงทุกวันนับเวลาสองเดือนเสร็จมาแล้ว ยิ่งใกลยย้ระยะเวลาที่จะันทึกเสียงนี่มันจะเป็นหนักผมก็ไม่ไว้ใจในชีวิตของผมผมอาจจะคาบเอาอสิ่งที่มีความรู้สึกเป็นคุณประโยชน์หนีไปแต่นี้จากทันไปเอาไปเมืองผีสมดรผมเกรงว่าความรู้สึกประเภทนี้จะดีและไม่ดีตามคนอื่นนะผมไม่ทราบแต่ผมคิดว่ามันเป็นคุณประโยชน์สําหรับผมก็เลยมาดีบคายไว้ก่อน แอนี่กกืนไม่หมดแต่ผู้เดียวเป็นว่าขอให้ท่านหลายพืงม,มีความเข้าใจการเข้าฌานตายเขามีสภาพแบบนั้นก็ขอทุกท่านเอาแบบนี้ยามปกติตอนเช้ามืดอย่าลืมใช้อารมณ์ของกรรมฐา,านตามที่ท่านจะเพื่นทำได้ใช้กำลังให้ถึงที่สุดแต่อย่าให้เครียดท่านจะได้มโนยิธิผู้กายไปนิพานก่อน กายในนะอธิสมานในกายปล่อยให้ใจสบายต่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ดีมายของเราี่หมายของท่านก็ได้แล้วก็ตัดสินใจว่าร่างกายพังมาไรเขามาที่นี่เมื่อนั้นแล้ววันนั้นทั้งวันท่าย,ยามว่างมีอยู่ย้งเจริญพระโรษฐ์ขอ,ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและโลกของนิพพานสหรับท่านในปฏิบัติได้สุขวาวาะเสโก ก็จับพระโอษสงฆ์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เคยเห็นก็ใช้พระพุทธรูปแทนองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ลักษณะใดก็ได้จะนึกภาวนานในใจเมื่อไรก็ได้เวลาคุยกับเพื่อนเดินไปมีธุระเราไม่สามารถจะภาวนานได้ก็ใจนึกถึงภาพถ้าต้องการจะทราบต้องการจะพูดใครนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าเสียก่อน แะขอบารมีขององค์สมเด็จพระชินวนวร,รสุดโปรดสงเคารพการตัดสินใจถูกต้องและรวดเร็วเพียงเท่านีบ้บรรดาท่านพุทธบริษัทกำลังใจทุกวันของท่านจะมีความสุขถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าข,ของโสดาธีทาคานาคารหันแต่ว่ากำลังใจของเรานั้นจะมีความสุขสดชืน่นผมคิดว่าตายแล้วอย่างเหลวไฟสวรรค์ได้แน่ แต่ถ้าว่าถ้าอารมณ์แบบนี้แสดงสัญลักษณ์การเป็นพรมก็เข้าใจว่าทุกคนก็ต้องไปเป็นพรมแน่นอนอรรบรรดาสาวกคุโอต้อ,อง,งเดินไปชินวรสัญญาณบอกว่าเวลาหมดแล้วก็ขอยุติวัเเียตรงนี้ขอความสงสวัสด์พิพัฒนะมงคลสมบุญณ์ุผล,ผลจงมีแด่บรรดา,าท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี